พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับชีวิตอิสระ 88 หรือ Freedom Life 88 โดยผมแซมที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันนะครับส่วนจะเป็นประเทศไหนเมืองไหนทวีปไหนนะครับอุบไว้ก่อนนะครับเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้เลยครับว่าวันนี้แซมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่เมืองไหนนะและก็ประเทศอะไรนะครับติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับติดตามกันเลยดีกว่าครับยังคงอยู่ที่ ยุโรปอยู่เช่นเคยนะครับ แซมเดินทางออกจากสตุตการ์ดคือแบบเที่ยวแบบเพลินไปหน่อยนะครับว่ากินข้าวเที่ยงที่สตุตการ์ดเสร็จก็ ออกมาก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะเพราะมาถึง ชายแดนก็ เพราะมันประมาณจากสตุตการ์ดออกมาประมาณเกือบ300 219 กิโลอ่ะ219 กิโลเข้ามาถึงก็บ่ายๆเย็นๆนะกว่าจะเข้าไปถึงซูริกก็ค่ำพอดีไปถึงก็ทานอาหารเย็นเสร็จเข้าโรงแรมนะครับ อันนี้เป็น border นะ border ที่ระหว่าง เยอรมันกับสวิตเซอร์แลนด์ border ก็ไม่ได้เรื่องมากอะไรนะผมว่าก็จะมีแค่คนขับรถที่จะต้องเอาหนังสือนะหนังสือที่จะต้องข้ามหนังสือรถนะครับที่จะเอาไปใช้ ในสวิตเซอร์แลนด์นะแค่นั้นส่วนคนก็ไม่ได้ลงนะคนที่อยู่บนรถก็ไม่ต้องลงนะครับบังเอิญใช้รถของสโลวาเกียนะครับที่ป้ายรถคนขับรถเป็นคนสโลวาเกียแล้วก็เอารถจากสโลวาเกีย มาบริการนะก็เลยได้ไปยื่นหนังสือรถนะครับ จาก พอไปถึง ก็เย็นน่ะเนาะพอไปถึงเมืองซูริกเนี่ยผมเคยไปตั้งแต่ปี 2000 ปี 2000 2001นะย้อนกลับไปหลายปีละ ตอนนั้นไปไหนตอนนั้นผมกลับมาจากอเมริกาแล้วต้องไปพักเครื่องที่นั่นก็เลยมีเวลาเยอะก็เลยนั่งรถไฟออกมาเที่ยวที่ตัวเมืองที่ซูริก แต่นั่นก็คืออดีตนะครับอันนี้มาถึงปัจจุบันกันดีกว่านะพูดนอกเรื่องไปนู่นเลยนะครับก็ไปถึงก็กลางคืนแล้วล่ะนี่สองข้างทางนะครับระหว่างทางจากสตุตการ์ดไปที่สวิตเซอร์แลนด์ ต้นไม้ต่างๆเนี่ยอย่างที่เราเห็นนั่นแหละที่แรกฟาร์มตัวนี้ผมก็นึกว่ามันเขาปลูก ถั่วลิสงหรือเขาปลูกมันสำปะหลังหรือเปล่าหรือปลูกอะไรต่างๆพอถามหลานเขาบอกว่าไม่ใช่เขาปลูกหญ้าเพื่อที่จะให้เอาไว้เลี้ยงสัตว์นะหรือเวลาที่ทุ่งหญ้าตรงนี้เขาก็เอาวัวอะไรมาปล่อยนะในช่วงเวลานี้เพราะว่าหลังจากนั้นแล้วถ้าหิมะตกแล้วมันจะ ไม่มีพวกหญ้าพวกอะไรต่างๆก็เลยอ๋อถึงบางอ้อนึกว่าเขาอีกอย่างนึงก็คือทำให้หน้าดินเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นวิตามินครับวิตามินของหน้าดินนะครับตัวนี้นะปลูกหญ้าปลูกอะไรต่างๆเพื่อที่ให้ ดินเขามีวิตามินเพื่อที่จะหลังจากที่หิมะ จบในเรื่องของหิมะก็จะเป็นการเพาะปลูกของเขาแล้วนะครับ สองข้างทางสวยงามมากนะครับดูฮะต้นไม้ต้นอะไรต่างๆแต่มันก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่ๆเหมือนบ้านเรานะมันเป็นภูเขานะครับเป็นต้นไม้เล็กๆเป็นต้นสนซะมากกว่าเพราะต้นไม้ที่คงทนต่อสภาพอากาศอย่างพวกเจอเพราะว่าอากาศบ้านเขาส่วนมากจะเป็นอากาศหนาวระหว่างทางก็จะมีร้าน souvenir ต่างๆร้านกาแฟก็แวะจอดระเหยเชยลมไปนะครับไปกันแบบสบายๆไม่เร่งรีบนะฮะไม่เร่งรีบก็ผมก็ชอบแวะข้างทางซื้อพวกผ่านเมืองไหนผมก็จะซื้อพวก พวงกระแจหรือว่าเป็นโปสการ์ดนะครับฝากเพื่อนๆหรือว่าผมก็เก็บสะสมเองด้วยนะครับนี่เป็น border ของเขานะครับ พอหลังจากถึงนู่นก็กลางคืนนะกินข้าวเสร็จเข้าโรงแรมเช็คอินโรงแรมเสร็จ ก็เดินทางต่อนี่เป็น ทานอาหารเช้าเสร็จก็เดินทางต่อนะครับเดินทางต่อที่จะไปขึ้นเขานะฮะเขาทิตลิสนะครับเป็นไฮไลท์ที่ของทริปนี้เลยก็ว่าได้นะครับเขาทิตลิสนี่อยู่ในเมือง แองเกอร์เบิร์กนะครับแองเกอร์เบิร์กการที่จะไปแต่บางคนก็ไปพักที่ลูเซิร์นนะเมืองลูเซิร์นแต่เมืองลูเซิร์นผมจะพาไปรีวิวเมืองลูเซิร์นด้วยนะฮะหลังจากคลิปนี้นะครับบางคนก็เริ่มต้นจากเมืองลูเซิร์นก็นั่งรถไฟนะครับจากเมืองลูเซิร์นไปที่แองเกอร์เบิร์กนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับไปสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสิ่งแรกที่คุณควรจะทำก็คือ1ก็คือซื้อซิมการ์ดนะครับซื้อซิมการ์ดประมาณ19ฟรังก์สวิสนะครับ2ก็คือซื้อ Swiss Pass Swiss Pass คืออะไรก็คือเวลาที่เราขึ้นรถไฟขึ้นรถ บัสหรืออะไรต่างๆใช้บริการต่างๆก็สามารถใช้ Swiss Pass เนี่ยรูดการ์ดได้เลยนะครับรูดการ์ดได้เลย บางคนก็ พูดถึงว่าบางคนก็นั่งรถไฟนะแต่สำหรับท่านที่แบบไป backpack กลัวจะไม่ทราบก็คือนั่งรถไฟไปเสร็จแล้วก็นั่งรถบัสต่อนะรถแต่ถ้าจะขึ้นเขาทิตลิสแนะนำว่าให้ซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋วจากสถานีรถไฟเลยนะครับจากสถานีรถไฟเลยเพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาเพราะว่าตรงถ้าคุณคิดว่าจะไปซื้อเอาหน้างานนะโอ้ยแถวยาวมากแถวซื้อตั๋วก็ยาวแถวขึ้นก็ยาวนะเพราะฉะนั้นซื้อจากสถานีรถไฟให้จบไปเลยนะครับหรือจะซื้อแบบพวกคูปองอาหารก็ซื้อจากที่สถานีรถไฟทีเดียวให้จบก่อนที่คุณจะขึ้นรถบัสมาที่ทางขึ้น เขาทิตลิสนะครับเขาทิตลิส สวยงามมากครับระหว่างทางนะฮะดูระหว่างทางของเขานะครับมันต้นไม้เนี่ยฟาร์มพวกหมู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ย คืออากาศมันดีมากครับเหมือน เนาะเหมือนเรา มันก็อยู่สวิตเซอร์แลนด์อ่ะเป็นเมืองที่หลายๆคนคิดว่าจะไปแบบใช้ชีวิตหลังเกษียณอะไรประมาณนั้นนะครับแต่อากาศส่วนมากเป็นอากาศหนาวนะครับหนาวเย็นอยู่ตลอดเนี่ยวิวข้างล่างแค่คุณไปถึงแค่ข้างหน้าทางขึ้นทิตลิสนะครับวิวหลักล้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำที่มันไหล ผ่านนะจากภูเขาทิลิสลงไปที่ตัวเมืองลงไปที่ตัวเมืองลูเซิร์นนะครับ โหมันแบบอากาศบรรยากาศมันดีมากเลยครับมันบรรยากาศหลักล้านเลยคุณแค่ถ่ายรูปข้างล่างคุณไม่จำเป็นต้องขึ้นข้างบนก็แบบ ครบจบที่เดียวเลยนะครับแต่ไหนๆแล้วก็ไปแล้วก็ต้องได้ขึ้นไปให้สุดเนาะอันนี้เป็นวิวข้างล่างนะครับวิวข้างล่างนะก็จะมีรถบัสอะไรจอดเต็มไปหมดรถทัวร์คือมันนั่งรถทัวร์จาก ตัวแองเกอร์เบิร์กสถานีแองเกอร์เบิร์กแล้วก็นั่งรถบัสมาต่อที่ทางขึ้นเลยนะครับ แต่เราเป็นการเอารถส่วนตัวเนี่ยข้างล่างนะยังมุมอยู่ข้างล่างอยู่ถ่ายรูปข้างล่างโอ้สวยแบบ เนาะอากาศเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้คือแถวที่จะขึ้นไปข้างบนนะแถวยาวมากแต่ว่าเขาก็การบริหารจัดการเขาดีนะถึงจะยาวแต่ก็ไวนะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่าทำไมจะต้องทำไมถ้าคุณไม่ได้ซื้อตั๋วมาก่อนไม่ได้จองตั๋วออนไลน์มาก่อนนะ คุณกะว่าจะมาซื้อเอาหน้างานนะโอ้โหบอกได้เลยว่ามันแถวยาวอลังการมากอันนี้เขาจะไปถึงก็ไปอ่านดูแมพอะครับว่า ขึ้นไปยังไงยังไงต่างๆขึ้นไปใน3จุดนะครับ3จุด ขึ้นกระเช้า3รอบเลยนะรอบแรกขึ้นไปนี่ก็คือยังเห็น คือผมมองว่าผมนึกว่าเป็นของเอกชนหรือเปล่าจริงแล้วเป็นฟาร์มของคนนะครับด้านล่างก็เป็นบ้านของคนนะบ้านของคนฟาร์มของคนที่เขาอยู่กันอย่างนั้นนะครับอยู่กันข้างล่างตรงนั้นเห็นไหมนี่ขึ้นไปกระเช้าแรกนะครับขึ้นกระเช้าแรกนะครับมองลงมาก็แบบ มัน นะมันเหมือนเราอยู่บนสวงสวรรค์อะไรประมาณนั้นเวอร์ไปหรือเปล่าแต่มันก็จริงนะครับคือแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยต้องได้ไปนะต้องได้ขึ้นเขาทิตลิสตรงนี้นะครับมันสวยมากครับบริเวณวิวทิวทัศน์ต่างๆนี่จะเป็นกระเช้าที่2พอกระเช้าที่2ก็จะเริ่มเห็นแบบเริ่มจะสูงขึ้นเริ่มจะสูงขึ้นเริ่มจะเห็นพวกแบบหิมะเริ่มเป็นหิมะไปแล้วนะครับ เริ่มเป็นหิมะไปแล้วเนี่ยภูเขาที่2นะส่วนไอ้ตัวที่3เนี่ยเด็ดเลยนะครับก็คือจะเป็นกระเช้าที่เป็นหมุนรอบตัว360องศานะ360องศาพอไปถึงบนเขาอะครับมันก็มีทางเลือกให้คุณเลือกว่าคุณไปถึงแล้วปุ๊บเนี่ยคุณจะทานข้าวเลยไหมเนี่ย แต่ผมไปดูแล้วอะคือเหมือนกับ คือบางคนก็กินจากข้างล่างไปนะบางคนก็แบบห่อใส่กระเป๋าไปเป็นเรื่องเป็นราวหรือไม่กินเลยก็ได้แล้วแต่นะแต่เราก็ไปก็เอาบรรยากาศนะก็ร้านอาหารเขาอยู่ชั้นบนสุดนั่นแหละคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะกินอาหารก่อนหรือว่าคุณจะขึ้นไปลุยข้างบนให้เสร็จแล้วก็กลับมากินอาหารนะแต่ผมเลือกที่จะกินอาหารก่อนเพราะว่าตอนนั้นคนมันเงียบๆเนี่ยไปถึงก็ประมาณเกือบ 11 โมงอ่ะ 11 โมงยังไม่มีคนกินไงมันคนจะเริ่มมากินจะหิวทีก็บ่ายโมงเที่ยงบ่ายโมงเลยพวกเนี้ยแต่ผมเลือกที่จะกินก่อนร้านอาหารของเขามัน จะเป็นกึ่งบุฟเฟ่ เรียกว่าบุฟเฟ่นั่นแหละที่เราตักเองอ่ะแต่ตักเองครั้งเนี้ยมันไม่ได้คิดเป็นหัวนะพอเวลาคุณไปจ่ายเงินเขาก็คิดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับว่าคุณกินอะไรบ้างมีกี่ชิ้นมีกี่อย่างที่คุณตักเป็นลักษณะนั้นคือแบบคิดเงินณ moment นั้นอะไรเงี้ยคุณตักอะไรคุณก็จ่ายเท่านั้นอย่างจะมีราคาของกล้วยราคาเท่านี้นะเครื่องดื่มราคาเท่านี้นะอาหารที่คุณตักพาสต้าเนี่ยมันราคาเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คุณจะตักก็กึ่งกึ่งบุฟเฟ่นั่นแหละนะเลือกตักเองนะครับข้างบน หรือไม่ก็พอไปถึงปุ๊บสิ่งที่คุณจะเลือกทำก็คือ ถ้าคุณไม่กินข้าวนะครับถ้าแบบอยากจะแบบไปสูดอากาศหนาวๆเดินทะลุไปข้างนอกเลยก็ได้นะครับหรือคุณจะแบบเริ่มแบบ เริ่มแบบทำใจหน่อยนึงแล้วกันนะครับเข้าไปในอุโมงค์น้ำแข็งนะครับไปในอุโมงค์น้ำแข็งลองเข้าไปแบบเซิร์ฟเหมือนคุณเข้าไปเดินในตู้เย็นเลยนะ หนาวมากนะครับหนาวมากคือแบบไปแบบทดลองงานก็เรียกว่าไปทดลองงานนะข้างในก็จะมีพวกแบบประติมากรรมที่มันมีดอกไม้ที่อยู่ในน้ำก้อนน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ยมีแบบประติมากรรมต่างๆเกี่ยวกับน้ำแข็งการแกะสลักน้ำแข็งอะไรต่างๆที่อยู่ข้างในนะแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มออกมาข้างนอกนะครับออกมาข้างนอกก็คือจะคนที่แบบชอบเล่นสกีอ่ะชอบเล่นสกีอะไรต่างๆก็มันจะนั่งไอ้พวกกระเช้าเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นห้อยขาลงไปกระเช้าห้อยขาครับเหมือนที่เกาหลีครับที่เกาหลีที่เขานั่งกระเช้าห้อยขาลงไปเพื่อที่จะไปเล่นพวกสกีถ้าเป็นแบบพวกเด็กๆก็เด็กๆหรือว่าแบบยังไม่เซียนเลยพวกนี้ก็เล่นห่วงยางนะครับเอาห่วงยางนั่งห่วงยางแล้วก็ไหลถลายไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับเด็กๆนะครับถ้าคนที่แบบโตแล้วหรือคนที่แบบเซียนๆแล้วเขาก็เล่นสกีนะเล่นสกีน้ำแข็งลงไปนะครับอันนี้แล้วแต่ความถนัดความชอบนะครับเราก็ได้แต่มองๆนะครับได้แต่มองๆนะเพราะว่าพวกนี้มันไม่ใช่ว่าคุณอยู่ๆคุณไปเล่นได้นะคุณต้องมี license นะคุณต้องมีเขาเรียกว่าคุณต้องมีชั่วโมงในการเล่นอ่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ปล่อยให้คุณเล่นแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเขาต้องดูด้วยครับเพราะไม่งั้นมันจะอันตรายถึงคุณบอกว่าคุณนั่นคุณอาจจะไปทำให้คนอื่นเขาอุบัติเหตุใส่คนอื่นได้เนี่ยครับนี่บริเวณที่เขาเล่นสเก็ตเนาะเล่นสเก็ตน้ำแข็ง เนี่ยสกีน้ำแข็งเล่นสกีน้ำแข็ง สวยงามอ๋ออันเนี้ยตอนเนี้ยตอนที่รอที่จะขึ้นกระเช้าที่มันเป็นกระเช้ากระจก300ที่มันหมุนรอบ360องศาพอขึ้นไปสิ่งแรกที่คุณทำนะอยู่บริเวณขอบๆเลยนะขอบๆติดริมนะครับริมกระจกเลยแต่มันจะหมุนรอบตัวมัน360องศานะครับคุณจะถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะมองเห็นแบบ เสียวดีนะครับมันก็หวาดเสียวดีนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ผมยังแบบใส่แบบ ทั้งปิดหูปิดอะไรต่างเต็มไปหมดแล้วครับเพราะหนาวนะครับหนาวเราไม่เพราะว่ามาจากเยอรมันก็ไม่ค่อยหนาวมาจากโคสโลมาจากสตุตการ์ดก็ไม่ได้หนาวนะครับแต่พอมาถึงเมืองนี้แล้วโอ้โหหนาวนะอากาศหนาววันนั้นไปที่ประมาณ-3องศาแต่พอขึ้นไปข้างบนก็-6องศานะครับบนสูงสุดเนี่ยนี่บริเวณเขานะฮะก็ไปถึงผมก็ไปเดินข้ามสะพาน ระหว่างภูเขาครับประมาณ3ภูเขาภูเขา3ลูกเดินข้ามสะพานนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปอยู่ได้ไม่นานแล้วครับมันหนาวนะครับมันหนาว แล้วเราไม่ได้ไปเล่นสกีต่างๆนะเพราะแต่ก็ลงไปเล่นห่วงยางอยู่เหมือนกันแต่ไม่ได้เอากล้องไปด้วยกลัวมันจะแบบกลัวอุบัติเหตุกลัวมันจะแตกก็ฝากไว้กับเพื่อนๆนะฝากไว้กับญาติ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นข้างบนสุดนะของภูเขาทิตลิสนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่มีโอกาสไปก็แนะนำนะครับแนะนำให้ไปนะครับว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรครั้งหนึ่งในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับไปลองนะครับไปลองที่ภูเขา ทิตลิสตรงนี้นะครับ มีอะไรที่ผมยังไม่พูดบ้าง มีแค่นี้นะครับ ที่ภูเขาทิตลิสนะครับส่วนใครอยากรู้ข้อมูลอะไรต่างๆนานาก็ส่งข้อความมานะครับส่งเขียนคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับอยากจะรู้ว่าไปยังไงถ้าเราไป backpack ไปยังไงถ้าเราอยากจะเช่ารถทำยังไงถ้าเราอยากจะจองโรงแรมยังไงที่มันจะราคาที่แบบโอเคนะครับหรือ ถ้าไม่อยากอยู่ที่ ซูริกถ้าไม่อยากเที่ยวซูริกเราไปอยู่ที่ เราไปพักที่รูเซิร์นเลยได้ไหมอะไรเงี้ยได้ครับอันนี้ถามเข้ามาเลยนะครับถามเข้ามาเลยแล้วเดี๋ยวแซมเข้าไปตอบนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเมืองคือผมจะพยายามทำเทปให้มันแบบ กระชับกระชับอ่ะเพราะว่าครั้งแรกๆอ่ะจำทำเป็นชั่วโมงเลยนะคนเดี๋ยวขี้เกียจดูกันนะครับเดี๋ยวขี้เกียจดูกันนะครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับในเรื่องของ เขาทิตลิสนะครับภูเขาทิตลิสเดี๋ยวคลิปต่อไปฉันจะพูดถึงการไปเที่ยวเมืองลูเซิร์นนะครับเพราะลงจากทิตลิสเสร็จฉันก็เข้าไปเมืองลูเซิร์นเลยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้พักที่ซูริกนะครับวันนี้นะครับหลังจากนี้ก็คือฉันจะพักที่เมืองลูเซิร์นเลยเดี๋ยวพาไปดูว่าเมืองลูเซิร์นมันจะสวยงามแค่ไหนติดตามกันได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวจะพาเดินภูเขาทิตลิสนะครับก็เรียกว่าทิตลิส Mountain โอเค นี่เป็นบริเวณ เขาเนาะ ถ้าใครอยากจะนั่งมันต้องนั่งมาประมาณ3 stop 3 ขึ้นมาถึงตรงนี้อันนี้ก็ลงห้อยขาจ่ายเพิ่ม12ฟรังก์สวิส ก็ใช้ยูโรก็ได้1 ต่อ 1นั่นแหละก็ถ้า12ยูโร อันนี้ สปาน มันก็จะเป็นดุ๊บดับดุ๊บดับหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ ผมเดินไวมากครับ ภูเขาทิตลิสนะครับ ทิตลิสอันนี้ข้ามเขา3ลูกเลย นะครับ ใครอ่อนแอก็แพ้ไปนะครับไม่กล้าเดินนะครับ แต่มันหนาวมาก-6 -6 องศา Oh, they close.
They closed?
Yeah.
Okay, so
What we do? Just walk back or what?
we go back the same way.
It's the end already?
Yeah, we have to go back the same way. Yeah.
Oh. What is it inside?
It's just a way back, but then you come to the glacier, but we can go from the other side, you know.
Does the Uh-huh. Uh-huh. But now not anymore. They close.
Depends because there's too much snow, you see. Too windy.
Ah. Cannot get inside.
So they close. Yeah. In the summer it's open.
So how many years already they make it for the tourism?
Oh, many years, but hanging bridges maybe 7-8 years. It's a newer bridge.
Uh-huh. Nice.
They always have to add some attractions.
Back to 10 years ago or 20 years ago, this like this or more snow than this on this time?
Yeah, but depends. Today there is not so much snow, but sometimes there is earlier snow.
Uh-huh.
Last year we had a lot of snow.
Really?
Yeah.
On this time, on the Christmas
This time, I think also, yeah,
and the New Year's.
yeah. But also later.
Uh-huh.
So each,
We went to Germany, it's nothing on the Christmas Eve, even like on Christmas, very empty.
no snow. Oh yeah.
Nothing, nothing at all.
Yeah.
So
Where in Stuttgart or?
we do Frankfurt, we do Koslo, and then we come to Stuttgart before we come here.
Oh yeah. Oh yeah. Did you visit Stuttgart also? Sure.
Yeah, we are.
Oh yeah.
Just very short, very short. To the Mercedes Museum.
Oh, that's good.
Yeah, Mercedes Museum.
Oh yeah.
Well, on this area, they're not allowed for to do like a skate things, right?
Sorry?
On this area, they don't allow for the people to do
No.
the surf, the things, right?
No. Here it's too steep.
Like too danger. Huh?
Yeah.
Wow, nice.
Nice. Yeah.
You came here like 10 times a year. Like normally when they open here, like they open a whole year or what? The whole year is open?
Almost. Sometimes the trains, they are under renovation, you know,
Uh-huh.
for 2-3 days. They are doing, they have to check up if everything is okay
Uh-huh. Uh-huh.
for security.
Right.
Then they close or
But
limit access.
normally like whole year they open, right?
Yeah.
Summer, I believe like summer they don't have something like this, huh? Or the snow is melting or
Yeah, there's only a little bit of snow,
uh-huh.
not so much, almost nothing.
Even on the summer, right?
At the very top. At the very top there is snow even in summer.
Mm.
Yeah. Often in the night it's cold and it's snowing here.
Uh-huh.
And the glacier is always there.
So Engelberg, this area is all like all the tourists attract the tourists, right?
Yeah, the mountains, the Alps with all the different mountains.
Uh-huh. Like Engelberg and
Yeah.
Lucerne,
Yeah, and
the most visit.
they are many others, Zermatt, with the Matterhorn,
Uh-huh.
and Jungfraujoch, Interlaken.
Right.
There are different resorts, St.
Uh-huh.
Moritz.
But I heard about when you want to have like if you come here for to stay in Christmas or New Year, then you need to booking ahead like
Yeah.
1 years ahead, something like that.
Yeah, except if you have enough money.
But how much the cost for the hotel for like normal like cost for per night?
Maybe 200 francs,
200 francs per night.
150, 200 francs,
Ah, okay.
depends.
Wow. It's around almost 8,000 Thai baht, yeah, per room.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Around the area here.
Yeah. Maybe if you can find a youth hostel,
Uh-huh.
which is cheaper, but you have to find a space.
Uh-huh. I see.
There you have.
Wow. Then we walk back.
Yeah. It's good, it's not windy on this side of the mountain.
Yeah, we are lucky, no windy and no cloudy. อากาศประมาณ-6ครับ-6องศา สวยงามตามท้องเรื่องครับ ทิตลิส เขาไปบ้านเขาก็จะของงึดขึ้นกันหรอว่าบ้านเขามีแต่ผู้นะผู้หน่อไม้ปลาหน่อไม้ Excuse me. แถวนี้อ่อนอัวมากเลย ถ้ามีคนถือกล้องให้จะเล่น เล่นไอ้นี่ครับสเก็ตบอร์ดให้ดูนะครับคุณแล้วคีโม เป็นบ่เป็นดอกสวิตเซอร์แลนด์ครับสวิตเซอร์แลนด์ แอลเบิร์ต สวยงามตามท้องเรื่อง โอเค พอแค่นี้ก่อน เมื่อย ดูเด็กน้อยเล่นกันแบบนี้ พวกนี้เด็กฝึกหัด แท้วะหัว On the top of the mountains. Yeah. เดี๋ยวพาเดินไปอีกมุมนึงก็ได้ แถมให้ ปกติไม่แถมให้นะ โอ้แต่ Hello. Where you from? อ๋อพม่าอ๋อ มีพระจากพม่าด้วย เมียนมา right? Hi. Monk, Myanmar monk. I haven't been there yet to Myanmar. Maybe next year. Plan to go there, but ตายกูตาย มันย่ามลงนี่ละมึง ดิตูดดิกิ่งลงรถ ตายกูตาย โอ้ตายกูตาย พออีแม่ข่อย โอ้ น่ากลัวกว่าความหนาวก็ลมนี่แหละ ละเป็นตาย่านความหนาวกับลมนี่แหละ Beautiful. สีโล่งจังไดบัดนี้ โอ้ตาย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  โอเค เบิ่งสโนว์ ข่อยมีสองวิธีที่สิลงไปหนึ่ง โตนลงไป สองคือกลิ้งลงไป สามหาวิธีอื่นกัน โอ้ตาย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  สามคือเดินไปแบบธรรมดา เลือกวิธีที่สาม โอ้ถ้าโตนลงไปไม่ไหวแน่ โอ้คือมันสูงแต่ว่า โอ้ <laughs> Watch out. <laughs> He's enjoy a lot, huh? <laughs> He's enjoy a lot, huh? ลูกผู้ใดนี่ <laughs> วัยรุ่นที่ต้องเดินไปพักไปด้วยนะครับเนี่ยรองเท้าผมดีมากเลยนะครับไม่ลื่นเลยนะครับ โอ้ตายแล้ว ใหญ่ใหญ่ Alright everyone. Okay now. Bye bye.
ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับ เช่นเคยครับ อย่าลืม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้แซมด้วยนะครับ เพื่อที่ได้แซมจะได้มีกำลังใจนะครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไป พาทุกท่านไปเที่ยวรอบโลกด้วยกัน อย่างที่เคยพูดตั้งแต่ต้นนะครับ จากประสบการณ์การเดินทางของแซม ที่เดินทางมาแล้วทั่วโลกนะครับ จากประสบการณ์ ชีวิตจริง การใช้ชีวิตจริงๆนะครับ ไม่ได้อิงจากหนังสือ ไม่ได้อิงจากนิยายใดๆนะครับ แชร์จากชีวิตจริงที่เคยเดินทางนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ